อ่อน คนหน้าแปลกๆเนาะ ฮะ อันนี้อยู่ไสก่อน ฮะ อยู่ในหมู่บ้านนี่โอ้ย อยู่ใกล้ๆกันนี่เนาะ ไม่เคยเห็นหน้า อยู่บ้านใกล้กันแต่ไม่เคยเห็นหน้า แม่นบ่ อ๋อ บ้านใกล้กัน อยู่บ้านนอกนี่โอ้อยู่คนละหมู่บ้านยังรู้จักกันเลย อยู่เมืองเจริญ บ้านติดกันเนี่ยถาม ยังไม่รู้จักกัน แสดงว่าไม่ได้คุยกัน ไม่ได้คุยกันไม่ได้เจริญสัมพันธไมตรี ไม่ได้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เกื้อกูล หนุน เนื่องซึ่งกันและกันก็เลยต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างอยู่เพราะว่ามีแต่คนรวย โยมก็รวยพระก็รวยก็เลยเมินกันเลย แต่พระจนก็ไปอ้อนโยมหน่อย ถ้าโยมจนก็มาอ้อนพระหน่อย อันนั้นต่างคนต่างอยู่ ก็ถือว่าดีแล้วแหละ ถือว่าดีเพราะเรา ยึดหลักของพระพุทธเจ้านี่เป็นบรรทัดฐาน พระพุทธเจ้าเนี่ยสอนให้ตั้งตนไว้ให้ชอบ อัตตะสัมมาปณิธิ เอตมังคารมุตตมัง บุคคลใดก็ตามตั้งตนไว้ชอบ คนนั้นจะไปที่ไหนจะอยู่ที่ไหนก็เป็นมงคล ถ้าตั้งตนไว้ชอบนะเป็นมงคล ถ้าตั้งตนไว้ไม่ชอบนะ มาอยู่วัดก็เป็นอัปมงคลไปอยู่บ้านก็เป็นอัปมงคล พอเข้าวงไหนนะวงนั้นนะเขาขีดกากบาทไปแล้วนี่ไอ้ตัวอัปมงคลมาแล้วนะ แต่เป็นคนตั้งตนไว้ชอบตัวมงคลมาแล้วนะ เหมือน พาไปบิณฑบาตด้วยกันเนี่ย เป็นมงคลเดินไปเป็นมงคลคนเห็นเขาอยากจะใส่อยากจะถวาย อยากจะให้ เพราะว่าเป็นมงคล แต่คนไม่เป็นมงคลโอ้ไม่แต่อยากจะซ่อนอยากจะเก็บไม่อยากให้เห็นเลยแหละ มงคล เกิดจากการ ประพฤติปฏิบัติของเราเองเป็นบรรทัดฐาน อย่าไปหาขอที่อื่น ทุกวันนี้เรากำลังเป็นโรคอันหนึ่งคือ โรคมงคลตื่นข่าว เนี่ยเป็นกันเยอะเลยนะ แล้วก็เป็นมานานพอสมควรแล้ว มงคลตื่นข่าว ข่าวนั่นข่าวนี่แห่กันไปโห่กันมา มงคลตื่นข่าว แต่มันก็เป็นความหมายที่ดีว่ามงคลตื่นข่าวแต่สิ่งที่เป็นมงคล ที่ดีๆมันมีอยู่แต่เราไม่ปลุกขึ้นมา กับเอามงคลตื่นข่าวมาทับถม สิ่งที่เป็นมงคลเสีย ท่านก็เลยให้ชื่อ พฤติกรรมอันนั้นว่ามงคลตื่นข่าว นะแห่กันไปแห่กันมา ทั้งๆที่สิ่งที่ดีๆมันอยู่ในตัวของเรานี่ ทั้งนั้นเลยนะ อยู่ที่จิตของเราอยู่ที่กายที่วาจาของเราทั้งหมดเลย จะไปหาที่ไหนก็ไม่เจอแล้ว มันอยู่ในตัวของเรานี่แต่นี่ว่าให้ ฝึกให้ฝนให้ขัดให้เกลา อยู่ในตัวของเรานี้ให้ได้ จะไปขอแต่คนโน้นขอแต่คนนี้ นะขอได้ แต่ในความหมายก็คือต้อง ประพฤติปฏิบัติให้เกิดมีขึ้นในตัวมันถึงจะส่งผลดี เต็มที่หรือสมบูรณ์ อย่างพระไปหาบิณฑบาตนะก็ไปหาขอได้แต่ว่าได้ก็เท่าที่เขาให้นั่นแหละ จะอยากได้เกินกว่านั้นก็ไม่ได้นี่คำว่าขอนะ ไปบิณฑบาตก็ให้บาทละทัพพีบาทละทัพพีเลย แต่หลายๆบาทมันก็เยอะนะเหมือนวันนี้ หลายบาทคนมาเป็นคันรถคันรถ อันนี้เขาไปขอเขาเขาก็ให้มา ขอเขามาให้มา เขาให้ เพราะเราไปขอถ้าเราไม่ไปเขาก็ไม่เอามาให้ นั่นผู้ขออย่างสมณะในพระธรรมวินัยนี้ ขอตามสิทธิ์ มีสิทธิ์นะเราเรียกขอตามสิทธิ์ อย่าขอให้มันเกินสิทธิ์ ขอตามสิทธิ์อย่าขอเกินสิทธิ์เกินพอดีไง เหมือนกับเราจุดธูป3ดอกขอ3ตัว2ตัวขอรางวัลที่1งวดนี้ขอฉันบ้างนะ หรือขอความสำเร็จนั่นนี่ นะมาเขาเรียกว่าเกินพอดีเกินตัว นะแต่ได้มันก็ไม่ได้ว่าขอได้แต่จะได้ ดังที่ขอนั้นหรือเปล่า เมื่อมันไม่ได้ก็อย่าไป พูดไปคิดในทางที่ ไม่เป็นมงคลแต่พอมันได้ทีนี้ก็โอ้ย ทั้งที่มันก็เกิดขึ้น หรือไม่เกิดขึ้นก็เพราะพื้นฐานของบุญ ของบาปอยู่ในตัวของเราเป็นหลัก แต่คนมีบาปไปไหนก็น่าเกลียดใช่ไหม แต่คนมีบุญไปไหนก็น่ารัก ใครๆก็ต้อนรับ แต่คนมีบาปก็มีแต่คนรังเกียจไม่อยากมองไม่อยากพูดไม่อยากคุยด้วยแหละ ทำท่าไม่เห็นบ้างล่ะเห็นอยู่แล้วแหละก็ทำท่าไม่เห็น ลักษณะอย่างนี้ คนมีบุญเนี่ยโอ้ย อยากจะดูอยากจะเข้าใกล้อยากจะสนทนา มีอะไรก็อยากจะให้นะมันเป็นอย่างนั้น มงคลตื่นข่าวให้พากัน ยับยั้งชั่งใจพิจารณาไตร่ตรองใคร่ครวญ ว่ามันจะเสียเวลา เสียข้าวเสียของเสียทรัพย์สิน บางทีก็เสีย ญาติเสีย มิตรเสียพ่อเสียแม่ก็มีนะ พอมันหลงกันไปจนเกินหลงจนลืมบ้านลืมช่องลืมพ่อลืมแม่ ลืมหน้าที่การงาน อย่างนี้ก็มี พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ท่านเห็นสิ่งเหล่านี้แหละเห็นว่าคำว่ามงคลตื่นข่าวเนี่ย ท่านก็เลยบัญญัติ ข้อปฏิบัติสำหรับพระเณร สำหรับญาติโยมก็คือ การทำวัดเช้าการทำวัดเย็น ถือว่าเป็นการ ขอขมาโทษต่อ พระรัตนตรัย ต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เพราะว่าเราปฏิญญาณ ถึงพระรัตนตรัยว่าจะทำดีเช่นนั้นเช่นนี้แล้ว แต่โดยส่วนใหญ่ นะ จะไม่ค่อยตรงตามคำปฏิญญาณ ก็เลยเกิดเป็นให้สัญญาเปล่าๆไม่ได้ทำตามสัญญานั้น ท่านก็เลยบัญญัติให้ ทำ วัดเช้าวัดเย็นเพื่อขอขมาโทษพระรัตนตรัย บทที่เราสวดกายเยนะวาจายะเกตสวานะ เราที่รู้กันอยู่ ขอนี่แหละคำขอขมาโทษที่ยอดเยี่ยมที่สุด ไม่ต้องไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา อาบน้ำมนต์ พ่นน้ำหมากที่ไหนเรา เพราะว่าดีชั่วก็ตัวเราไม่ได้อยู่ที่อื่นนะ ดีชั่วก็ตัวเราจงให้เอาอยู่ที่ใจ สวรรค์ก็อยู่ที่ใจนรกก็อยู่ที่ใจบาปบุญก็อยู่ที่ใจนี่ ถ้าเรา ตักตวง ใส่ใจของเราอยู่ทุกวันทุกวันนะ ไม่ต้องไปหาขอที่ไหนเลย ขอนี่ไม่ได้หมายถึงว่ามันได้นะ ขอแต่มันไม่ได้นะ ท่านก็บอกว่าความดี ไม่มีความดีไม่มีขาย อยากได้ให้ทำเอง อันนี้ก็ค้านอยู่หรอกว่าความดีไม่มีขายมีความดีนั้นมีขาย นะ แต่ถ้าอยากได้ทำเองดีกว่านะอย่างนี้จะดีกว่านะ แต่ถ้าว่าความดีไม่มีขายเขาเถียงอีกไม่มีขายอย่างไงอย่างนี้ขาย กันเยอะแยะอย่างนี้ ขายถังสังฆทานขายผ้าไตรจีวร แล้วก็ไปซื้อมาถวายพระเนี่ยก็ความดีเหมือนกัน ใช่ นะ แต่เราต้องเปลี่ยนใหม่ว่าความดีนั้นมีขาย แต่ถ้าอยากได้เท่าไหร่ให้ทำเอาเอง ถ้าไปหาความหมายคือไม่ให้ไปขอ นะซื้อเอาก็ได้นะซื้อได้ความดีนะซื้อได้ นะ ถ้าเราพอใจเราชอบ ซื้อได้แต่ก็ต้องราคาอาจจะแพงหน่อย นะ ก็ให้สมราคานั่นแหละมันก็อยู่ที่คนเขาจะขายเขาจะตีราคาใช่ไหม จะตีราคาเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ก็แล้วแต่คนขายฉะนั้นเรามีกำลังก็ซื้อเอา เหมือนกับขอเป็นเจ้าภาพโน่นเป็นเจ้าภาพนี่นั่นน่ะนะครับแล้วว่า ขายได้ เปลี่ยนแปลงได้เปลี่ยนได้ แต่ว่าอยากได้ดีที่สุดก็คือต้องทำเอาทีนี้การซื้อก็คือการทำนั่นแหละ ทำเอาเองก็คือการทำ อันนั้นมันความหมายมันถึงเหมือนกับมันค้านแต่ก็อยู่ในยะอันเดียวกัน ความดีนะมีขาย แต่ทำได้จะได้มากกว่า ขออนุโมทนา โมทนาโยมทำบุญวันนี้นางสาวภูนทรัพย์พวงสุวรรณ อุทิศบุญให้คุณแม่ เฉลียว คุณแม่ไอ้คุณพ่อเฉลียวคุณแม่นวพร พวงสุวรรณ300 บาทนะโมทนาสาธุ อุทิศให้คุณพ่อจำลองคุณแม่ทองย้อยศิลลา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์สุขสิริ ประสบสุขและญาติมิตร 2,300 บาท โมทนาสาธุ กฐินที่วัดเรากับวันที่10 พฤศจิกานะ10 พฤศจิกา วันที่เขาภูนกก็อาทิตย์ที่1 ภูตะเคียนภูมะเดื่ออาทิตย์ที่2ที่วัดเราอาทิตย์ที่3มันมี เดือนปีนี้มีวันอาทิตย์ที่ว่างแค่3อาทิตย์เท่านั้นนะ เพราะว่า อาทิตย์สุดท้าย ออกพรรษาก็เลยเขตกฐินแล้ว อาทิตย์ที่4เลยเขตกฐิน วัดเราก็เลยเอาอาทิตย์ที่3วันที่10พฤศจิกา จะมีการหล่อรูปเหมือนหลวงปู่มั่นนะปกติหล่อวันที่10พฤศจิกา ก็เลยเลื่อนไปเป็นวันที่11หล่อรูปเหมือนครูบาอาจารย์ประจำปี ปีละ3องค์ประจำปีวันที่10แต่ปีนี้เลื่อนไปเป็นวันที่11พฤศจิกา หิวข้าวยัง หิวแล้วล่ะ <coughs> รีบกินไปไหนเนาะ <coughs> รีบกินไปไหน ไปเดินตลาด2 ชั่วโมงเนี่ย เดิน2 ชั่วโมง ชดเชยเมื่อวานไปประชุมที่พุทธมณฑลก็ ไม่มีข้าวกิน <laughs> อนาถาไม่มีวาสนาเขาเรียกไม่มีวาสนา มีวาสนาก็เลยอดข้าวเลย แต่ก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวอยู่หรอก อดข้าวไปกับอาจารย์เจ๋งเขา ไม่มีเบอร์เขาก็เลยเขาก็เลยไม่ได้ไปนั่งฉัน ก็เลยไปนั่งฉันอยู่ใต้ร่มไม้ดีกว่า ไปประชุมเผยแผ่พุทธศาสนา จัดประชุมทั่วประเทศ นี่ก็แล้วก็เผยแผ่ทุกวัน เผยแผ่ศาสนาเผยแผ่ทุกวันทุกวัน ญาติโยมก็ได้บุญทุกวันพระก็ได้บุญ <coughs> นะตั้งใจรับพรเลย ยะ